เผยข้อมูล OPPO Reno12 Series มีหน้าจอขอบโค้ง 4 ด้านครั้งแรก พร้อมทนต่อการตกได้ดี เรียกว่ามีข้อมูลของ OPPO Reno12 Series เผยมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ โดยภาพ render ที่เผยดีไซน์หน้าจอแบบใหม่ของรุ่นนี้ด้วยครับ ล่าสุด OPPO เลยโปรโมทเองเลยครับว่ารุ่นนี้จะมีจอตรงที่มีขอบโค้ง 4 ด้านครับ โดย OPPO เริ่มโปรโมทเรื่องหน้าจอผ่าน微博คำเปรยที่ว่ามุมโค้งมอบสัมผัสที่ยอดเยี่ยมทั้งแนวตั้งและแนวนอน เราจะเห็นว่ามีความเซ็กซี่ขึ้นจากแบบก่อนๆด้วยจอตรงแต่ขอบจอรอบๆ4ด้านจะโค้งเล็กน้อยครับ นอกจากนี้ในเรื่องของความทนทาน OPPO ก็โปรโมทว่าตัวเครื่องเบาลง แถมหน้าจอยังทนทานแม้เผลอทำตกก็ไม่แตกเอาง่ายๆอีกด้วยครับ ซึ่งเทรนด์นี้ก็น่าจะเป็นอีกจุดขายของสมาร์ทโฟนแบรนด์จีน ที่ในช่วงหลังนี้ได้เริ่มหันมาโปรโมทเรื่องความทนทาน ควบคู่กับความสวยงาม อย่าง OPPO เองก็เคยมี OPPO A60 ที่เอาความแกร่งทนทานมาเป็นจุดขายครับ โดยสมาร์ทโฟน OPPO Reno12 Series มีกำหนดการเปิดตัวในวันที่ 23 พฤษภาคมนี้ครับ